สวัสดีค่ะ เซลล์ณนะคะของร้านปฏิพัทธ์นะคะ วันนี้นะคะณจะพามาชมรถนะคะ Mitsubishi Triton นะคะ 4x4 Double Cab นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2013 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะ ว่าสวยแค่ไหนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาชมภายในกันแล้วนะคะ ภายในของเรานะคะ ตัวนี้เป็น 4x4 นะคะ เป็นเกียร์ MT นะคะ แล้วก็มีตัว 4 นะคะ เกียร์ 4 อยู่ด้านข้างนะคะ แอร์นะคะ วิทยุนะคะ ภายในของเราคือออปชั่นครบนะคะ แล้วไมล์ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 143,000 นะคะ ตัวนี้เป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้าไมล์แท้นะคะ แล้วภายในเป็นสีดำตัดครีมนะคะ อยากรู้ราคาตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมกันด้านหน้าค่ะ สำหรับ Mitsubishi Triton 4x4 Double Cab ตัวนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเริ่มวางดาวนะคะ อยู่ที่ 29,000 บาทนะคะ ลูกค้านะคะ ตัวนี้ต้องใช้เงินดาวนะคะ ต้องดูจากเครดิตลูกค้าอีกทีหนึ่งถ้าหากลูกค้าสนใจนะคะ รถคันนี้ใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ตัวนี้จะใช้หนังสือรับรองหรือสลิปเงินเดือนนะคะ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน statement นะคะ ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ลูกค้ามีเครดิต หรือไม่มีเครดิตสามารถปรึกษากับเซลล์ได้เลยนะคะ อาชีพอิสระต่างๆนะคะ สามารถปรึกษากับเซลล์ได้เลย เรามีเงื่อนไขและการแนะนำนะคะ ให้ลูกค้าได้รับชมกัน แล้วก็จะมีวิธีนะคะ ในเรื่องของเอกสารต่างๆ มันจะมีรายละเอียดอีกเยอะเลยนะคะ ทั้งออนไลน์วิศวะนะคะอาชีพที่ไม่มีเอกสารตรงนี้นะคะ เซลล์ก็จะมีคำแนะนำให้นะคะ ถ้าหากลูกค้าคนใดสนใจไททันตัวนี้นะคะ ติดต่อมาที่เซลล์ณได้เลยนะคะ เซลล์ณยินดีให้คำปรึกษานะคะ เบอร์โทรของเซลล์ณนะคะ 0655989249 ค่ะ นะคะ ติดต่อสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เซลล์ณนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ